สวัสดีค่ะ วันนี้โคกจะพามาเฮ็ดแหนมปีกไก่นะคะ ปีกไก่กับน่องไก่เนาะ นี่แต่อันนี้ล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วเด้อนี่ แต่ว่าโคกจะเอามาไอ้ไม้จิ้มฟันมาจิ้มจิ้มให้แบบ ให้เนื้อเขาเป็นหู้ๆเป็นรูๆนะคะ รูๆหน่อยนิดนึงนะคะ เพื่อจะแบบมันจะได้เข้าเนื้อเข้าหนังสินะ เวลาเฮาหมักเนื้อหมักแหนมเนาะค่ะเนาะ จิ้มเขาหน่อย บ่มีไม้จิ้มฟันก็เอาส้อมก็ได้จ้ะ ส้อมก็ได้นะคะ ลองดูเครื่องปรุงก็จะมีข้าวสวยนะจ๊ะเด้อ ข้าวสวยนะคะ ข้าวสวย แล้วก็กระเทียม 5 กีบ เพราะว่าจะใส่ไม่ใส่เยอะ ไม่งั้นเหม็น เหม็นเต็มบ้านเลย กลิ่นกระเทียมสุดยอด แล้วก็อันนี้ผสมแล้วนะคะ อันนี้ผสมแล้วเด้อค่ะเด้อ มีผงแหนมช้อนชาหนึ่ง แล้วก็เกลือ 2 ช้อนชา แล้วก็ใผอยากใส่ผงชูรสก็ใส่ บ่อยากใส่ก็บ่ต้องใส่ น้ำตาลครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้จะเป็นผงกระเทียมค่ะ ผงกระเทียม เฮาใส่ผงกระเทียมให้มันหลายกว่าไอ้กระเทียมมันสินะ เพราะว่า <laughs> เกรงใจลูกๆค่ะ ลูกๆไปเฮ็ดงานเนาะ ก็จะกินกระเทียมก็สิติดปากไปอันนั้นอันนี้นะคะ โอเคเด้อจ้า เด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งอันขั้นตอนต่อไปเนาะ เออ ลืมบอก อันนี้ผงแหนมนี่นะคะ นี่ผงแหนมของโลโบอะไรนี่แหละ สักอย่างหนึ่ง ช้อนชาหนึ่งนะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ โอเคจ้า มาทำกันต่อเลยเรานะคะ ใส่ข้าว อุ้ย <laughs> ข้าวลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเนาะ เครื่องปรุงเทลงไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ผงกระเทียมจ้ะ กระเทียมใส่ไปแล้ว ใส่แล้ว ใส่กระเทียมแล้วนะคะ นี่ ถ้าใผบ่อยากใส่ไอ้ผงแหนมก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่าก็แล้วแต่คนมักเนาะ แต่ว่าโคกน่ะใส่เพราะว่าโคกอยากกินเร็วเนาะ ก็จะคั้นค่ะ คั้นให้มันเข้ากัน ว่าใผอยากกินเร็วจั่งซี้ก็ใส่ผงแหนมลงไปเลยค่ะ 2-3 วันนะคะ แล้วก็จะมาทอดกินกับน้ำแจ่วโพดโพบักโบบักแตงนะคะ แจ่วเฮียเปียกฝากด้วยเด้อค่ะ มีแจ่วแมงดา แล้วก็สูตรแซ่บโพดโพสูตรปรุงสุกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ช่วยๆกันนะคะ ทอดแล้วก็กินกับข้าวเหนียว แล้วก็แจ่ว ก็สิแซ่บสิหยัง <laughs> แต่ใผอยากกินตำบักหุ่งใส่ตำบักหุ่งนำก็ได้ค่ะ ตำบักหุ่งกับอันทอดแหนมไก่ แหนมปีกไก่นะคะ แบบกินได้เลย คั่นไปประมาณแบบประมาณ 10 นาที 15 นาทีประมาณนี้นะคะ ให้เครื่องมันเข้าเนื้อค่ะ มันเข้าเนื้อเข้าหนังจ้ะ <laughs> คั้นแบบนวดๆค่ะ นวดๆ นวดๆมันเลยนะจ๊ะ เด้อค่ะเด้อ ก็เอาไว้ประมาณ 3 มื้อค่ะ 3 มื้อ 4 มื้อก็ได้กินแล้ว วางไว้อุณหภูมิธรรมดาปกติเฮานี่แหละ ไม่ได้แบบไอ้นี่นะคะ คั้นมันไป คั้นมันลงไป โอเค เดี๋ยวโคกมาเฮ็ด มา เดี๋ยวโคกขอคั้นก่อนเด้อจ้ะ <laughs> บ่ถนัดแหม โอเคจ้า นี่ค่ะ เสร็จแล้ว คั้นเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> เราก็จะเอามาใส่กล่องอย่างเงี้ยค่ะ ใส่กล่องเลย เรียงใส่กล่องนะคะ เพื่อที่จะได้ง่าย จะได้กลิ่นไม่ออก ลมไม่เข้านะคะ นี่ค่ะ โคกจะเอาไอ้พลาสติกนี่มาคลุมอีกที่หนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้ลมมันเข้า มันจะได้แบบเป็นเร็วๆ เนาะ มันจะได้โอเคไหม โอ้ย โอเค เอาแค่นี้ก่อน นี่ใส่กล่องใหม่ <laughs> โอเค โอเค พลาสติกอย่างนี้นะคะ พลาสติกไอ้ที่ใส่ห่อ ใส่พลาสติกใสนะคะ ทำอย่างนี้เลยนะคะ โอ้ย มือก็บ่สวย โอเค แล้วเราก็ปิดเลย อย่าลืมนะคะ ฝากอันน้ำพริกเฮียเปียงนี่ด้วยค่ะเด้อ มีแซ่บโพดโพนะคะ แล้วก็มีแจ่วแมงดานะคะ มีแมงดา แล้วก็มีปลาร้าปรุงสุกนะคะ พี่ๆ จ๋า นี่ เสร็จแล้วเราก็ใส่กล่องเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ใส่กล่องแล้วๆ กับประมาณ 3 มื้อ 3 มื้อ 4 มื้อก็กินได้แล้วค่ะ เมื่อกี้ใส่ถุงมือนะคะ มือมันก็เลยขาวๆ เนาะ โอเค โคกก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปหน้าว่าสิมีอีหยังแน่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทอดให้ดูด้วย กินด้วยนะคะ สิแซ่บบ่ ถ้าบ่แซ่บก็ต้องแซ่บ <laughs> นะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ